ชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนกรกฎาคม เป็นช่วงที่คุณนั้นจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คิดทบทวนในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา รวมไปถึงคุณจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตากันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์ในภาพรวม เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยนะคะจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ หรือว่ามีอิสระ มีเสรีภาพ เรียกได้ว่าคุณจะปล่อย ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยทำตามใจตัวเอง ทำตามสิ่งที่ตนอยากทำ เป็นช่วงที่คุณมี มีโอกาสที่จะทบทวนตัวเอง พิจารณาตัวเอง หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ในรูปแบบที่มันดีขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าคุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่คุณทำอะไรคุณจะทำด้วยตัวคุณเอง พึ่งพาตนเองอยู่เสมอ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้คุณจะดูแลสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดี รวมไปถึงคุณจะมีความขยันอดทน แล้วก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับผู้อื่นได้นะ แต่ว่าถ้าคุณไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก คนรอบข้างมักเป็นที่พึ่งพาให้คุณไม่ได้ ต่อมาในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีแนวความคิดใหม่ๆในการหาเงินหาทอง คิดในเรื่องของการทำมาหากินในรูปแบบอื่นๆ สร้างมีโอกาสสร้างช่องทางรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง หรือคุณมีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และหลักทรัพย์ด้วยเช่นกัน เช่นบ้าน ที่ดิน คอนโด ทาวน์เฮาส์ ร้านสำนักงาน อย่างนี้ด้วยนะคะ มีโอกาสนำเงินไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหา รวมไปถึงคุณมีโอกาสที่จะได้เงินบางอย่างที่มาจากอสังหาริมทรัพย์หรือหลักทรัพย์ก็ได้ การเงินการทองต้องบอกว่าคุณจะพบช่องทางรายได้อื่นๆเข้ามา มีโอกาสมีช่องทางรายได้คู่ขนาน หรือมีรายได้พิเศษเกิดขึ้น รวมไปถึงตัวคุณนั่นแหละ มีโอกาสเล็งเห็นช่องทางในเรื่องของการได้เงินใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกัน มีหัวคิดในการทำมาหากิน หรือมีหัวคิดในการสร้างเงินเกิดขึ้นในรูปแบบใหม่ ต่อมาในเรื่องของเพื่อน เพื่อนฝูง ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงนะคะ หรือมีเพื่อนบางคนเข้ามา ขอร้องขอความช่วยเหลือจากคน คุณจะเป็นที่นี่เป็นที่รักนิยมชมชอบนะคะ แก่สภาพแวดล้อมแก่เพื่อนฝูง มีโอกาสได้เพื่อนใหม่ มิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้น หรือได้ติดต่อกับกลุ่มคนหมู่มากเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีเมถุนนั้นคุณมีโอกาสมีโชคเกี่ยวกับบ้านรถร้านสำนักงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีโอกาสได้ได้บ้านหรือได้รถได้ร้านค้าได้สำนักงานใหม่ ซึ่งการได้มาในที่นี้จะได้มาจากการที่คุณไปซื้อไปเช่าหรือมีคนโอนให้ก็ได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้น ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่าในเรื่องของบุตรบริวารสำหรับท่านที่มีลูกนะคะ มีลูก ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพลูกให้ดี ลูกคุณมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ หรือพาลูกไปหาหมอนะคะ ส่วนท่านที่มีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ลูกน้องบางคนอาจจะนำเรื่องหงุดหงิดหงุดหงิดใจ หรืออึดอึดอึดอัดใจมาให้กับเจ้าชะตาได้ หรือเกิดความเสียหายบางอย่างจากลูกน้องบริวารได้ด้วยเช่นกัน ท่านที่มีสัตว์เลี้ยงก็ให้ระวังสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า ในด้านของความรักชาวราศีเมถุนเนี่ยนะคะสำหรับคนโสด มีโอกาสเจอรักที่มาจากสายงานเดียวกัน รักที่มาจากเครือข่ายเดียวกัน หรือพบรักจากที่ทำงาน หรือมีคนในที่ทำงานแอบชอบคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือในหน่วยงานที่คุณทำในองค์กรที่คุณทำเนี่ย คุณมีโอกาสเจอใครบางคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน ที่มาจากสายงานเดียวกันนั่นเอง คนคนโสดเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า ถ้าคนโสดท่านใดที่มีคนคุยเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนคนโสดท่านไหนที่โสดแล้วยังไม่มีคนให้คบหาเนี่ย ก็มีโอกาสมีเจอใครบางคนจากจากการทำงานจากองค์กรจากหน่วยงานเดียวกัน เข้ามาทำความรู้จักกับคุณ ในด้านของความรักสำหรับคนมีคู่ คุณมีคู่ คุณมีคู่คุณกับคู่จะมีการคิดในเรื่องของกิจกรรมทางการงานบางอย่างร่วมกัน คิดในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยกัน คิดในเรื่องของการสร้างฐานะ หรือสร้างรายได้ในช่องทางอื่นๆร่วมกันด้วยนะคะ มีโอกาสมีโปรเจกต์ทางการงานร่วมกันกับคู่ครองคนรัก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเกิดขึ้น หรือคู่ของคุณโฟกัสในการทำงานมากขึ้น หรือคุณคุณกับคู่เนี่ยจะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของงานนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย ต่อมา ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีเมถุน ในเรื่องของสุขภาพ ต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ของแหลมทิ่มตำ การผ่าตัดผ่าเจาะกล้ามเนื้ออักเสบ หรือเลือดตกยางออกประตูหนีบมีดบาดได้ การแก้เคล็ดดวง ก็ควรไปทำฟันหรือบริจาคเลือดจะแก้เคล็ดดวงชะตา เดินทางไปไหนมาไหนขับรถขับรา ต้องระมัดระวังต้องมีสติให้ดี มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ดวงยังโชว์มาอีกว่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเอ็นดูคุณ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือทางการงาน หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุน ถ้าทำอะไรดำเนินการใดๆเกี่ยวกับกิจกรรมทางการงาน มีโอกาสคิดถูกทำถูก มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ หรือคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตนได้เป็นอย่างดี คุณสามารถที่จะทำงานของคุณให้ผลออกมาเป็นได้ได้อย่างดีนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ